10 ลูกเราใช้ลูกเต๋า 10 ลูก
ใช่ ค่ะแบ่งเป็นตอนค่ะ คือตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
คือตอนที่ 1 นี้นะคะ เราจะทอดลูกเต๋าเอาทอดลูกเต๋าปุ๊บเราจะเอาเลข 1 ออกอย่างเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
4 ครั้งค่ะ
แล้วก็มาคิดค่าเฉลี่ยค่ะที่เราทอดไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนที่สองค่ะ
ตอนที่ 2นะคะ เราจะเอาเลข 1 กับเลข 6 ออกค่ะ
ค่ะทำเหมือนตอนแรกเลยค่ะ ก็มาคิดค่าเฉลี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ อะไรคะทั้งสองตอนนะคะ เราทอดจนให้เหลือลูกเต๋าประมาณ 1-2 ลูกค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนะคะเราจะหาจากแลมด้าเท่ากับ1หารกับ 40 40 นี้มาจากคือลูกเต๋าของเรานะคะมี 40 ลูกค่ะ พอหารออกมานะคะก็จะได้ 0.025 ค่ะ แล้วเอาต่อครั้งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาหาจากครึ่งชีวิตนะคะ เท่ากับ 0.693 นะคะ หารกับ 0.025 ค่ะ จะได้เท่ากับ 27.72 ครั้งค่ะ
นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาหาค่าคงตัวค่ะในการสลายของแต่ละตอนนั่นเองนะคะ
นี่ค่ะพี่กรณ์
ขออนุญาตนะคะดิฉันขอคิดแป๊บนึงค่ะ นะคะก็
อย่าดูโทรศัพท์สิคะ
ตอนที่ 1ตอนที่ 1นะคะ ตอนที่ 1ค่ะ คือเราจะได้ศูนย์จุดตอนที่
ตอนที่ไร
อ๋อขอโทษค่ะพอดีลืมตัวนิดนึงค่ะ 0.693 ใช่ไหมคะคุณเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาหานี่ค่ะ ตัว T ก่อนค่ะ
อะไรคืออะไรคะ
ทีคืออะไรคะ
T คืออะไรคะ T คือเวลาค่ะใช่ไหม
ค่ะ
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 ใช่เดี๋ยวประมาณนั้นแหละ แล้วก็1ส่วน2ค่ะของครึ่งชีวิตค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็นะคะก็จะได้ประมาณเท่ากับ 0.693 แล้วก็3ส่วน3.2 ค่ะ คือปริคือค่าของตัวนี้ค่ะ
ได้เท่าไหร่คะพี่กรณ์
แล้วก็จะได้ประมาณ 0.22 ครั้งค่ะ
เย้
อันนี้คือตอนที่ 1 อย่างเดียวค่ะ
ตอนที่สองค่ะพี่กรณ์ค่ะ
เรามาดูตอนที่ 2กันเลยค่ะ
ยังไงคะตอนที่สองยังไงคะ โอ้เขียนแค่สองอันแต่ดูกระดานด้วย
เราต้องเพิ่มความอลังการนิดนึงค่ะ ตอนที่ 2ค่ะแบบหารด้วย
หนึ่ง หนึ่งค่ะ
ไม่ใช่ค่ะหารด้วย 1.1 ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ต่อค่ะ คือค่าของครึ่งชีวิตเหมือนเองนะคะ
ได้เท่าไหร่คะพี่กรณ์
ได้ประมาณ 0.63 ครั้งค่ะ
เย้
เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 มันมีค่าเฉลี่ยที่แตกต่างกันค่ะ
ใช่ค่ะ
หน่วยอะไรคะพี่คะ
หน่วยอะไรเหรอคะ
ไม่ค่ะ เขียนภาษาไทยดีๆค่ะ อย่าเขียนลายอักษรอักขระค่ะเขียนภาษา
หน่วยถูก หน่วยถูกหรือเปล่าคะ
หน่วยค่ะ
ไทยค่ะ
หน่วยคือครึ่งชีวิตค่ะ ไม่ใช่หน่วยว่า
อาจารย์แป้งChanthawan เคยสอนไว้ค่ะหน่วยต้องเป็นครั้งกำลัง-1ค่ะ
ค่ะกำลังลง
ใช่ ค่ะ
ตายแล้วเขียนไว้เหมือนกันแต่ลืมใส่
เขียนครั้งดีๆหน่อยค่ะอักขระ
เขียนไว้เหมือนกันแต่ลืมใส่ปะโค
เดี๋ยวลบหนึ่งให้ติด
ขอบคุณเพื่อนมากที่ใส่ในกลุ่มนั้นเอง
ก็สุดท้ายนะคะสรุปการอธิบายผลนั่นเอง
นะคะ จากการทดลองการทอยลูกเต๋านะคะจำลองในการสลายของสารกัมมันตรังสีนั่นเองค่ะ ในการสลายแทนด้วยจำนวนครั้งของลูกเต๋านะคะ ที่ลดลงตามจำนวนการทอดลูกเต๋านั่นเองค่ะ และลูกเต๋าที่ลดลงหรือว่าถูกทอดออกไปนะคะ ก็เปรียบเสมือนนิวเคลียสที่หลุดออกมาค่ะ โดยในแต่ละครั้งของการทอดลูกเต๋านะคะ ที่เหลือครึ่งหนึ่งของเริ่มต้นก็จะมีค่าที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
กลุ่มเราขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ